มือนกับนี่แหละพี่มโนไปเองสี่สิบ ห้าสิบบ้างเหมือนกับรถบรรทุกบ้างนะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบแปดจริงๆแล้วไอ้พี่ผู้หญิงที่ตอบถูกนะโทษทีนะพี่จริงๆแล้วแกก็ไม่ได้ตอบถูกหรอก นะครับ บางที ยังไงล่ะ เดาถูกอ่ะ <laughs> โทษนะพี่หยอกล้อกันเล่นผมเห็นพวกพี่ๆง่วงไง ไม่ใช่ง่วงแต่พี่นะวิทยากรก็ง่วงเหมือนกันนะพี่นะ แรงดันลมล้อหน้าล้อหลัง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจกอีกแล้วผมอยากแจกอีกนิดนึง สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วอยากแจกอีกนิดนึงนะครับแจก แจกรอบนี้ผมแจกเป็นใน นะครับเอาเดี๋ยวผมผมผมขอแจกสติกเกอร์ก่อนสักหน่วยกล้าตายสักห้าคนพี่ นะครับเอาสักห้าคนพี่ มีใครรู้บ้างนะครับเอาแบบง่ายๆเกณฑ์ที่ บ้านๆเลยแต่เอามาตรฐานลมยางแบบเป๊ะเลยนะพี่ ตายแล้ว ผมย้อนกลับก่อน นะครับ เอาใครดูทันก็ทันนะครับเมื่อกี้ช้อยเมื่อกี้นะครับลมยาง ล้อหน้าของรถจักรยานยนต์ เติมปริมาณลมยางอยู่ที่ กี่ พี เอส ไอ พี่ โอ้ยเปิดหนังสือกันใหญ่เลยเว้ยออกจากหน้าจอของผมไปเปิดหนังสือกันเลย นะครับเดี๋ยวผมแจกสติกเกอร์สังคมหัวแข็งสักห้าใบพี่ห้าคนครับ ขอหน่วยกล้าตายแล้วก็ เอา Honda เมืองไทยขับขี่ปลอดภัยอีกสักสามท่านครับ คนไหนได้รางวัลแล้วก็แบ่งๆให้เพื่อนบ้างนะพี่ มีที่นี่แหละให้ความร่วมมือดีมากที่อื่นนี่นั่งหลับนะครับ บางทีผมได้ไปเดินไปใกล้ๆไปสะกิดนะพี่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 อยู่ไหมเนี่ยพี่ผมได้สะกิดเลยนะที่นี่คือก็มีอ่ะหนึ่งคนครับ
สามสิบ
ผมขอแจกสติกเกอร์ก่อนนะพี่นะ
สามสิบถึงสามสิบสอง
ผมจะเอาคนที่ถูกเท่านั้นนะครับ
ยี่สิบถึงสามเออยี่สิบแปด
พี่ลุกขึ้นก่อน
สามสิบถึงสามสิบสอง
พี่ลุกขึ้นก่อนครับ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ
เอาง่ายๆผมขอแบบตัวเลขเดียวเพราะว่าตอนนี้บางที
สามสิบ
ตอบถูกเลยไง
สามสิบค่ะ
สามสิบ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดมีใครอีกไหมครับแปดท่านครับ ห้าสิบ ห้าสิบ มันรถบรรทุกนะพี่ เอาพี่ลุกขึ้นครับ เปิดกันใหญ่เลยครับเอา พี่ สามสิบพี่ยืนรอหน่อยครับ
สามหก
ผมก็ยืนคนเดียวนานผมก็เขินนะผมอยากให้พวกพี่ๆยืนด้วยเท่าไหร่นะพี่ สามหก ยืนเลยครับสามสิบสอง กี่คนแล้วหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดพี่ยืนเลยครับ สามสิบห้า
ล้อหน้ายี่สิบเก้า
ล้อหน้าอย่างเดียวนะพี่ รถส่วนมากนะครับล้อหน้าเขาเติมลมอยู่ที่ หนึ่งสองสามสี่ห้ายืนเลยครับ อ่าประมาณนี้หนึ่ง
งงแล้วนี่อาจารย์งงแล้วใครตอบ
ผมผมผมไม่งงผมไล่เอ้ยนะครับไล่ไล่ใหม่โทษที
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปด
ห้าสิบ
ห้าสิบโอ้พี่สามสิบ เท่าไหร่สามสิบหก สามสิบสอง
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า
เอาเลขเดียวพี่ยี่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด
ยี่แปด สามสิบห้า
สามสิบครับ
สามสิบ เดี๋ยวผมขอเสื้อหนึ่งตัวอาจารย์ คนอยู่ในนี้มีคนตอบถูกแค่คนเดียวนะครับ พี่ผู้หญิงใครที่ตอบยี่สิบเก้าเมื่อกี้ยกมือครับ ลมยางรถจักรยานยนต์ล้อหน้านะครับเป็นส่วนมากนะพี่ไม่ว่ารถค่ายไหน Honda Yamaha Suzuki Kawa นะครับจะเติมปอนลมอยู่ที่ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ เดี๋ยวผมเปิดจอให้ดูครับ แล้วก็พี่ถ้าพี่ไม่เชื่อผมพี่ไปดูตรง มันจะมีบังโซ่หรือสวิงอาร์มเขาจะติดบอกแรงดันลมอยู่นะครับไม่ใช่ไปดูตรงตรงเขาตึงโซ่นะ ระยะฟรีโซ่ไม่ใช่นะนะครับพี่ออกมาเลยครับ
ดีใจได้เสื้อ
อ่า อ่า ดูตัวกล้องทางโน้นครับ ขอบคุณครับอันนี้สติกเกอร์ด้วยพี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ใครยืนขึ้นเมื่อกี้บ้างพี่ นะครับอันนี้แจกสติกเกอร์นะครับ แจกสติกเกอร์ครับ แจกสติกเกอร์ครับพี่ห้าสิบนะครับรถบรรทุกนะครับ อ่า มีใครอีกไหมเอ่ย อ้าว ผมฝากไว้ทางโน้นหนึ่งสองสามใช่ไหมข้างหลังสามไหม ครับผมเพิ่มให้นะ สติกเกอร์ตัวนี้ติดหมวกกันน็อกก็ได้นะพี่นะ ติดหมวกกันน็อกหรือติดตามรถก็ได้ เขาจะได้รู้ว่าพี่อบรมผ่าน การอบรมขับขี่ปลอดภัยของ Honda แล้วนะครับ ติดไว้ปุ๊บตรงนี้ก็ติดหมวกกันน็อกได้ สังคมหัวแข็งแล้วก็ตรงนี้ไม่มีขายนะพี่นะตัวนี้ผมแจกฟรีอย่างเดียวนะแล้วก็ไม่มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะ มีแต่ของ Honda มาให้แจกนะพี่นะ ตัวนี้ไม่มีขายนะครับ นอกจากจะไปแกะขโมยเอาของกันนะ อันนี้ใครบ้างเอ่ย ของใครตรงนู้นผมฝากไปให้พี่ผู้หญิงหน่อยนู้นหน่อย โอเคครับผมฝากให้พี่ผู้หญิงตรงนู้นหน่อยพี่ เหรอ ยังเหลืออยู่ครับเหลือเยอะเลยครับเหลือเยอะเลยครับ อ่าพี่ตั้มผมขอฝากแจกหน่อย ร่วมสนุกนิดๆน้อยๆไม่ใช่อะไรหรอกผมเห็นพวกพี่ๆง่วงไง ไม่ใช่ง่วงแต่พี่นะวิทยากรก็ง่วงเหมือนกันนะพี่นะ นั่งแบบเหงาหงอย นะครับผมก็ง่วงเหมือนกัน อ่ะร่วมสนุกกันนิดๆหน่อยๆครับ อ่าลมยางนะครับเขาเติมอยู่เท่าไหร่เอ่ย เห็นไหมพี่เห็นไหมล้อหน้าเห็นไหมล้อหน้าครับ ล้อหน้า นี่นะพี่ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะ ล้อหน้าแทบแทบทุกรุ่นเลยนะพี่มองเห็นไหม ป้ายตัวนี้แผ่นป้ายตัวนี้จะติดอยู่ที่ สวิงอาร์มส่วนมากนะสวิงอาร์มรถ แล้วก็ตรงถ้าเป็น บังโซ่หรือมันมีรถที่มีครอบโซ่นะพี่เขาจะติดไว้ตรงนี้เป็นแผ่นแผ่นแบบนี้เลยนะครับยันรถปัจจุบันรถที่ผลิตตัวล่าล่าสุดก็ติดเหมือนกันนะครับแล้วรถย้อนหลังไปเป็นอ่าเห็นไหมพี่ชัดเลยขอบคุณมากครับชัดเลยตอนนี้เห็นไหมยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับล้อหน้าเติมยี่สิบเก้า พี เอส ไอ ล้อหลังเติมอยู่ที่มาตรฐานอยู่ที่สามสิบสาม พี เอส ไอ นะครับขับขี่คนเดียวนะพี่ขับคนเดียวไม่รวมคนซ้อนนะแต่ถ้าพี่ขับหนึ่งคนซ้อนหนึ่งคนจะเป็นสองคนพี่ก็เติมล้อหลังเพิ่มล้อหน้าไม่ต้องไปเติมเพิ่มนะพี่อันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับคนส่วนมากไม่รู้ว่าเติมลมยางเท่าไหร่เอาจริงๆไหมจริงๆเลยนะพี่ผมไปอบรมหลายที่นะ ลมยางรถนี่ไม่มีใครรู้จักเลยว่ามันเติมมาตรฐานจริงๆเท่าไหร่เหมือนกันนี่แหละพี่มโนไปเองสี่สิบ ห้าสิบบ้างเหมือนกับรถบรรทุกบ้างนะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบแปดจริงๆแล้วไอ้พี่ผู้หญิงที่ตอบถูกนะโทษทีนะพี่จริงๆแล้วแกก็ไม่ได้ตอบถูกหรอก นะครับ บางที ยังไงล่ะ เดาถูกอ่ะ <laughs> โทษนะพี่หยอกล้อกันเล่นนะจริงๆก็มีความรู้เหมือนกันบางทีพี่ผู้หญิงไปเห็นตรงอัตราปอนหรือผมเปิดฉายหน้าจอนี่ไงแล้วผมไปย้อนกลับปุ๊บพี่ผู้หญิงเขามองทันไงบางทีเขาก็ตอบถูกแต่จริงๆแล้วส่วนมากร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เลยว่าแรงลมยางแรงดันมันเท่าไหร่ใช่ไหม